สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมนะจ๊ะเข้าสู่รายการพลังชีวิตนะครับ
สวัสดีครับ
ช่อง FiveChannelHD นะฮะ เวลาดีๆ อย่างนี้เขาบอกว่าเทปนี้นะเป็นเทปพิเศษนะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าอาจารย์ได้เชิญนะฮะ ตอนนี้ซึ่งมีกระแสดังมากในอินเทอร์เน็ตนะคือเน็ตไอดอลเนี่ยแนะนำตัวนิดนึงว่าชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ ชื่อเพียรเลิศหงษ์ชัยวัฒน์ครับผม
อ่าวันนี้คุณผู้ชมจ๋านะฮะอาจารย์สมศักดิ์เทพสมุทรแล้วก็รายการพลังชีวิตเนี่ยนะซึ่งออกอากาศสดๆนะช่อง
อืม
FiveChannelHD นะเวลาสองทุ่มนะเวลาดีๆอย่างนี้เนี่ยพาผู้ชมนะฮะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งบอกว่า ถ้าใครอยู่ในละแวกพุทธบูชานะ
อืม
ราชบูรณะพระรามสองบางประกอบเนี่ยจะต้องรู้จักอย่างดีมากเลยก็คือ วัดหลวงพ่อโอภาสีนะแล้วก็บอกว่าวัดนี้มีอะไรเด่นดัง มีอะไรดีนะทำไมคนถึงมาไหว้เยอะทำไมคนถึงมาทำบุญเยอะ นะครับ อาจารย์จะมาแนะนำว่ามีอะไรบ้างนะวัดนี้เนี่ยที่เราจะมากันอันดับแรก เราจะมาอะไร เราจะมาถวายน้ำมันก๊าซ
อ่า
นะน้ำมันก๊าซเพื่ออะไร ถวายแล้วอะไรฮะเราได้ปัญญาบารมีแสงสว่าง ลบล้างสิ่งอาถรรพ์อวสิกิเลสต่างๆนะให้มาลายหายไปสำหรับคนที่ดวงตก
อืม อืม
นะคนที่ดวงตกคนที่ดวงไม่ดีเนี่ยน้ำมันก๊าซเนี่ยที่สุดเลยปี๊บหนึ่งห้าร้อยบาทปี๊บใหญ่ปี๊บเล็ก
ห้าร้อยบาท
ร้อยกว่าบาท
อืม
นะมาจุดถวายก็บอกว่าที่สุดเลย
อืม
นะแล้วก็ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะกับน้องก๊อฟนะไปทานอาหารอร่อยอร่อย
อืม อืม
แล้วก็ ไปให้อาหารลิงเขาบอกว่าลิงแถวนี้เขาบอกฉลาดแล้วก็เชื่องมากนะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปไหว้หลวงพ่อภาษีกัน อาจารย์จะพาคุณผู้ชมไปซื้อดอกไม้
อืม
แล้วก็ซื้อน้ำมันก๊าซกันครับ คุณผู้ชมครับแล้วก็ ต้องบอกก่อนว่าเวลาเราจะไปไหว้พระเนาะหรือว่าไหว้เจ้าที่ไหนนะเราต้องอย่าไปมือเปล่านะมีธูปนะเราก็ที่สำคัญเนี่ยดอกไม้ดอกไม้เนี่ยตามสไตล์ของอาจารย์อาจารย์ต้องบอกว่าต้องเอาของที่สด
นี่
คือไม่สดไม่ work ไม่ได้ต้องดีแพงไม่ซีเรียสนะก็จะมีอยู่สองกรณีนะนี่มีดอกกุหลาบ นะแล้วกับดอกดาวเรืองก็ชอบดอกอะไร
ดาวเรืองดีกว่าครับอาจารย์
อาจารย์ชอบกุหลาบเพราะว่า เออนะฮะ เขามีความหมายว่ากุหลาบเนี่ยเวลาเราถวายแล้วเนี่ยเราจะได้ความราบรื่นชีวิตโรยด้วย ดอกกีบกุหลาบนะดาวเรืองก็มีความหมายความเจริญรุ่งเรืองนะแต่สุดแท้แล้วแต่เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราประพฤติปฏิบัติด้วย
อืม
ถ้าเราไหว้ด้วยดอกดาวเรืองนะหรือเราไหว้ด้วยดอกกุหลาบแล้วเนี่ยแต่ถ้าเราทำตัวไม่ดีอ่ะไหว้ไปก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้น
ถูกต้อง ใช่ครับ
อยู่ที่พึงปฏิบัติพึงกระทำด้วยตัวของเราเองด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเวลาเรามาวัดหลวงพ่อโอภาสีเนี่ยนะฮะซึ่งไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านอาจารย์อาจารย์จะต้องซื้อน้ำมันก๊าซ
กี่ถังดี
สองถัง
โอ้โห
แล้วเขาบอกว่าไม่ชอบอะไรที่เล็กๆชอบใหญ่ๆคือรับไหวนะเงินเงินทองโชคลาภเนี่ยเราอยากได้ก้อนใหญ่ๆเพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์ทำให้พระให้เจ้าอะไรเนี่ยต้องใหญ่ๆไม่ดีไม่
<laughs> ถังใหญ่นะ อือหือ
work ไม่ทำสองปี๊บเลย
อือหือ
ที่สุดเขาบอกเราเอาใหญ่ๆแล้วบางท่านก็บอกว่าเวลาเรามาถวายน้ำมันก๊าซเนี่ยเราต้องเขียนชื่อไหมสุดแล้วแต่ครับแต่อาจารย์ไม่เขียนอาจารย์อธิษฐานเดี๋ยวเขารู้ว่าเราเป็นใครไงโอ้นะเดี๋ยวของก๊อปปี๊บหนึ่ง
จัดไป อืม อืม
ไหวไหม
ไหวครับ
ล่าสุดไปฟิตเนสมาเมื่อไหร่
โอ้โหเสาร์อาทิตย์ครับ
โอ้โหเสาร์อาทิตย์อ่ะของอาจารย์ก็ปี๊บใหญ่เพราะว่าชอบอะไรที่ใหญ่ๆไหว
อาจารย์ไหวไหม
แม่
อาจารย์ถือนี้ให้ผมเดี๋ยวผมถือปีให้อาจารย์ดีกว่าอ่าอาจารย์วางก่อน
นี่ อ่ะเดี๋ยวมาจ่ายตังค์นะครับเดี๋ยวมาจ่ายตังค์ให้
โอเค อ่า
อ่า
เดี๋ยวผมถือให้ไป
อ่ะไปเลยฮะ
ลุย ลุยเลย
คุณผู้ชมครับนี่ก็อาจารย์กำลังพาคุณผู้ชมนะฮะรายการพลังชีวิตเขาบอกว่าฮอตที่สุดในเวลานี้นะกำลังพาคุณผู้ชมเนี่ยนำน้ำมันก๊าซนะแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยนะฮะไปไหว้สักการะหลวงพ่ออุปสีเขาบอกว่า
นี่
ที่สุดเลยนะอาจารย์เนี่ยจะมาบ่อยมากคือเดือนสองสามครั้งนะแล้วก็เดี๋ยวที่เนี่ยคือมีไฮไลท์คืออะไรน้ำมันก๊าซต้องจุดถวายหลวงพ่อภาษีนะคนที่เกิดดวงตกดวงชงดวงไม่ดีเนี่ยเรามาไหว้แล้วคุณผู้ชมจ๋าจะดีมากเขาบอกว่าที่สุดและที่สำคัญนะนี่เขาบอกว่ากุหลาบนะกับพวงมาลัยดาวเรืองมันมีความหมายที่ดีนะแล้วก็ที่สุดวันนี้นะจริงๆเลยนะ
อืม
แล้วเขาบอกนะคุณผู้ชมจ๋านี่น้ำมันก๊าซปี๊บใหญ่ๆปี๊บใหญ่ๆนะไม่ชอบเล็กๆชอบใหญ่ๆ นะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า ปล่องซึ่งเราสามารถถวายน้ำมันก๊าซเนี่ยบูชาหลวงพ่อโอภาสีนะไฟตรงนี้เนี่ยจุดตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณผู้ชมนะไม่มีวันดับนะแต่ว่าก่อนที่เราจะมาถวายน้ำมันก๊าซตรงนี้เราจะต้องเอาน้ำมันก๊าซตรงนี้คุณผู้ชมครับ
อืม
ไปจุดถวายบอกเล่าเก้าสิบรูปเหมือนองค์หลวงพ่อโอภาสีก่อน
อืม
เพื่อท่านจะได้รับรู้นะที่มาและที่ไปอ่ะเชิญฮะ ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตรงนี้เป็นอีกสถานที่หนึ่งซึ่ง เวลาใครมาไหว้หลวงพ่อภาษีเนี่ยต้องมารวมกันจุดนี้นะเพราะว่าซึ่งที่จุดธูปเทียนแล้วก็สามารถนำน้ำมันก๊าซเนี่ยนะซึ่งเป็นปี๊บใหญ่นะนำมาตั้งถวายบอกเล่าเก้าสิบหลวงพ่อได้นะแล้วก็ที่นี่จะมีเคล็ดลับบทสวดตรงนี้เขาบอกว่า เขาบอกว่าสวดแล้วบูชาและแคล้วคลาดปลอดภัยสามารถไหว้เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนได้นะน้องก๊อฟเดี๋ยวต้องสวดเขาบอกที่สุดเลยอันนี้ขออะไรได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ได้
นะอ่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัตวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัตวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังลูกกราบนมัสการบูชาองค์หลวงพ่อโอภาสีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายวันนี้ลูกขอน้อมนำถวายพวงมาลัยดอกกุหลาบและน้ำมันก๊าซนี้เพื่อถวายบูชาแด่องค์หลวงพ่อโอภาสีขอองค์หลวงพ่อโอภาสีจงรับรับแล้วประสิทธิประสาทพระพรให้ลูกนี้จะคิดจะทำสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาปราศจากทุกโศกโรคภัยเจริญในธุรกิจกิจการงานด้วยเถิ ญสาธุ
สาธุ
นี่เวลาอาจารย์จะไหว้พระหรือเวลาอธิษฐานจิตไม่เคยขอให้หมดหนี้เพราะไม่เคยมีหนี้นะเราขอแบบนี้ง่ายๆและเราจะเกิดปัญญาคุณผู้ชมจ๋านะฮะ แล้วก็ที่สำคัญในเวลาอาจารย์มาจะซื้อทองคำเปลวแท้ปิดองค์หลวงพ่อนะครับเดี๋ยวเราไปชมว่าจะต้องปิดอย่างไรถึงจะได้ผลนะมันมีเคล็ดลับ
อืม ติดยังไงให้อยู่ใช่ไหมอาจารย์
นะครับ แล้วก็นี่ซ้ายมือนะฮะนี่คือน้ำมันกาที่สุดเลย ชอบปี๊บใหญ่ๆไม่ชอบเล็กๆรายการอาจารย์ต้องใหญ่ๆไม่ชอบเล็กๆนะน้ำมันก๊าซนี่นะจุดแล้วได้อะไรเราได้ปัญญาบารมีแสงสว่างเผาผลาญอาสวะกิเลสต่างๆในร่างกายจิตใจของเรานะครับเดี๋ยวไปชมภาพกันว่าเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับ
มา
น้องก๊อฟเคยมาที่นี่ไหม
ครั้งแรกครับ
ที่สุดมะ
ที่สุดครับผม
เขาบอกว่ามากๆแล้วก็บอกว่าที่เนี่ยนะเป็นร้อยเอเคอร์โอ้ซึ่งบ้านอาจารย์เนี่ยอยู่ซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบสองก็เดือนนึงจะมาถึง
อืมกว้างขวาง อืม
สองสาม ครั้งที่สุดครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปไหว้องค์หลวงพ่อกันครับ
อ่า อืม
คุณผู้ชมครับแล้วก็ เวลาเราจะซื้อทองคำเปลวเนี่ยนะฮะเราควรจะซื้อของแท้ๆนะฮะทองแท้คืออะไรเนี่ยทองแท้นะนี่ก็เป็นทองร้อยเปอร์เซ็นต์เวลาปิดองค์หลวงพ่อแล้วเนี่ยนะฮะจะแนบกับเนื้อองค์หลวงพ่อแต่ว่าถ้าทองเคเนี่ยปิดแล้วก็จะปิว และที่สำคัญนะฮะ เวลาเราปิดทองพระแล้วเนี่ยนะฮะ ไอ้เปลือกกระดาษทองเนี่ย อ่ะนี่ฮะเนี่ยเปลือกกระดาษทองกำใส่มือนะแล้วก็ไปทิ้งถังขยะแต่บางคนเนี่ยจะทิ้งเกลื่อนอันนี้ไม่ถูกต้องเรากำใส่มือไว้อ่ะน้องก๊อฟปิดเลยจ้ะ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญหลายๆท่านชอบบอกว่า หนูปิดลูกตาพระได้ไหม ปิดปากพระได้ไหมนะปิดหูพระได้ไหมอันนี้ไม่สมควรและยิ่งบางคนเป็นผู้หญิงเนี่ย เรานั่งเฉยๆคนมาปิดตาเราปิดปากเราปิดที่หูเราเราชอบไหมไม่ชอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายๆเลยปิดตรงไหนนี่ นะ ตรงหัวเข่าตรงเท้าเนี่ยจะเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะถ้าขาเป็นง่อยขาเดินไม่ได้ ก็ทำมาหากินอะไรไม่ work ละครับนะฮะ เนี่ยอาจารย์ชอบปิดตรงเนี้ยตรงเท้าตรงขาเรียกง่ายๆฮะ
อ
ซึ่งเราสามารถืทำได้
ม
ง่ายๆไม่ยาก นะฮะนี่ นะฮะนี่เลยเห็นไหมฮะ เราก็อธิษฐานนึกในใจนะคุณผู้ชมจ๋าและที่สำคัญอย่างที่บอกเลยนี่เปลือกกระดาษกำเสร็จปุ๊บ เอาไปทิ้งให้เรียบร้อย
ใส่มือไว้ใช่ไหมฮะ
อ่าให้เรียบร้อย นะครับ นี่เลย แล้วก็ พิเศษคือด้านในเนี่ยที่เป็นมหาเจดีย์นะเขาบอกว่าจะมีประดิษฐานนะฮะเป็นโลงโลงศพของหลวงพ่อโอภาสีนะแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยห้ามเข้านะแล้วเราจะเข้ากันไม่เอ่ย เราจะเข้าไปไหว้ข้างในไหม
ไปเลยจานลุย
อืมนะข้างในเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทีนี้เนี่ยเราจะเข้าอะไรเนี่ยเราต้องระมัดระวังนิดนึงเขาเรียกมีความสำรวมนิดนึงนะเราต้องเคารพสถานที่เออแต่งกายสุภาพ่นะเนี่ยมีน้องจะนำนำนำเราไปแล้วคุณผู้ชมนะมีน้องจะนำไปแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์พาคุณผู้ชมนะฮะเข้าไปกราบนมัสการนะองค์หลวงพ่อพระศรีข้างในกันครับไปน้องก๊อฟ
ต้องแต่งกายสุภาพใช่ไหมใช อืม ต้องตามน้องไว้นะ ไปครับผม อ้าวจานครับทำไมมีป้ายสตรีห้ามเข้าอะครับผม
คือจริงๆเนี่ยหลวงพ่อประสีนะมีกำหนดนิดนึงมีข้อกำหนดนิดนึงว่าเวลาเราเข้ามาไหว้พระสถูปเจดีย์ตรงนี้เนี่ยหลวงพ่อจะสั่งเลยว่าห้ามสตรีเข้า
อืม อืม อืม
ให้เฉพาะผู้ชายเข้าเท่านั้นแล้วก็
อืม
ต้องแต่งกายสุภาพแล้วข้างในเนี่ยเขาบอกว่าห้ามจุดธูปเทียนนะห้ามวางพวงมาลัยบนหีบศพแล้วก็ห้ามพรมน้ำอบบริเวณนี้ให้จุดเฉพาะด้านนอกอย่างเดียว
อืม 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 อืม
นะครับแล้วเขาบอกว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
อืม
นะมีมาเป็นโอ้ยเจ็ดสิบแปดสิบปีเลยเขาบอกว่าเวลาใครมาไหว้ขอพรตรงนี้แล้วเนี่ยมักจะประสบผลสำเร็จ
โอ้โห อื
แต่ว่าต้องถวายด้วยน้ำมันก๊าซ
ม อ๋อครับผม
เพราะหลวงพ่อเนี่ยท่านจะไม่ยึดติดอะไรหมดเลยื
อ ม
นะสมัยก่อนเนี่ยท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารท่านชื่อว่าพระมหาชวนทีนี้ท่านปฏิบัติ ปฏิบัติจนได้ฌานสมาบัติขั้นสูงสุด
อืม
ก็เลยตัดอาสวะกิเลสหมดใครถวายข้าวของอะไรต่างก็จะโยนใส่กองไฟหมดเงินถวายเป็นแสนๆก็จะถวาย
อืม อ๋อ
โยนเข้ากองไฟหมดเผาหมดเลยนะนี่ซึ่งเป็นท่านไม่ยึดติดนะแต่ว่าก็มีประชาชนหลั่งไหลนมากราบขอพรหลวงพ่อพระศรีเนี่ยมากมายแล้วมาขอพรอะไรก็สำเร็จ
อืม อืม โอเควันนี้ผมอยากจะเข้าไปขอพรบ้าง
นะ ได้เลยเขาบอกว่าที่สุดเลยแล้วก็ข้างในเนี่ยเขาบอกว่าสงบมากเหมาะสำหรับนั่งสมาธิ
จานพาเข้าไปเลย อืม อ
นะโดยเฉพาะวันโกนวันพระหรือว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ย
ืม อืม ได้ครับผม
คนจะมาเยอะมากกว่าปกติอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ
อืม มา
เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้ นะฮะ คุณผู้ชมครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะเป็นเขาเรียกว่า
อืม
บรรจุนะ สรีระ
อืม
ล่างนะของหลวงพ่อโอภาสีเขาบอกว่า สมัยก่อนเนี่ยซึ่งตอนอาจารย์เด็กๆเวลาเครียดเวลาไม่สบายใจเนี่ยก็จะมาขอท่านตรงนี้แล้วก็บทสวดง่ายๆเลยเขาบอกว่าเนี่ยนะอิติสุขโตอารหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาคมามิหังซึ่งบูชาอะไรบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นะแล้วก็ปัทวีคงคาเนี่ยหมายถึงว่าพื้นดินแล้วก็พระแม่คงคา
อืม อืม
ได้หมดเลยได้ทั้งดินแล้วก็น้ำพระภูมิเทวานะบูชาพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ขมามีหังหมายว่าเราผิดพลาดประการใดเนี่ยขอขมาลาโทษเขาบอกบทสวดนี้เนี่ยครอบจักรวาลเลยเวลาเราจะเดินทางไปไหนใกล้ละไกลเนี่ยเราภาวนาบทสวดบทนี้
อือหือ อืม ครบ อืม อืมครอบหมดเลย อืม
ที่สุดครับคุณผู้ชมจ๋าก็เรามากราบไหว้ตรงนี้นะฮะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังวันนี้ลูกมากราบนมัสการบูชาองค์หลวงพ่อโอภาสีลูกขอน้อมนำถวายเครื่องสักการะบูชานี้เพื่อความอุดมสมบูรณ์ความเจริญรุ่งเรืองความมั่งมีเงินทองความมั่งมีโชคลาภให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยจะหยิบจะจับจะคิดสิ่งใดจงสำเร็จสมปรารถนาและก็ขอให้แฟนรายการพลังชีวิตนะเจริญรุ่งเรืองได้ดูรายการเทปในวันนี้แล้วขอให้มีแต่ความสุขความเจริญหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยและน้องๆทีมงานด้วยนะจ๊ะกลับไปให้เจริญรุ่งเรืองเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยเจ้าค่ะ
อืม สาธุ
นะเป็นเคล็ดลับง่ายๆเวลาเราไหว้เนี่ยนะเสียงดังฟังชัดไม่ต้องไปอายใครเพราะว่าเราทำในสิ่งที่ดีคุณผู้ชมจ๋าแล้วก็ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อาจารย์อยากจะฝากให้คุณผู้ชมเนี่ยนะถ้าอยู่ละแวกใกล้เคียงพุทธบูชาพระรามสองราชบูรณะบางประกอบเนี่ยเราสามารถเดินทางมาไหว้องค์หลวงพ่อภาษีได้หรือว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเดินทางมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านของอาจารย์แล้วเนี่ยซึ่งอยู่ซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบสองครับก็สามารถ
อืม
มาไหว้องค์หลวงพ่อภาษีได้นะครับเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศภายในบริเวณวัดกันว่ามีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำว่า work อย่างไรครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับแล้วก็น้องก๊อฟเห็นไหมว่า
ครับผม
ในบริเวณพระมหาเจดีย์หรือว่าพระมหาสถูปเนี่ยจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังซึ่งเขาบอกว่าสวยมาก
อืม อืม สวยงามมากครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ช่างจะหาฝีมือดีๆมาวาดอะไรได้ยากมาก
อืม
ซึ่งบนเพดานเออบนเพดานเนี่ยหรือหลังคาสถูปเนี่ยจะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังแบบอะไรเทวดาเทพนมื
อ ม
นะสวยงามมากเป็น
เทวดาเต็มไปหมดเลย
ใช่เป็นเทวดาแล้วก็มีถึงพระจันทร์พระอาทิตย์หมายถึงว่าได้แสงสว่างทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน
อืม อืม
นะฮะสวยมาก
ครับ
และที่สำคัญที่อาจารย์ชอบคือท่านผู้ชมเนี่ยสังเกตดูนะนี่เสานี้หลายๆคนหรือว่าเด็กสมัยใหม่จะไม่รู้ว่าคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นลายรดน้ำอันนี้เป็นลายรดน้ำนะลงเอ่อเขาเรียก ปิดทองคำแท้สวยงามมากนะมีรอบเลยพระอุโบสถแล้วก็ตามประตูต่างๆเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า
อืม
เสี้ยวกามหรือว่าเทวดาประจำประตู
อืมหือ
นะเขาบอกว่าที่สุดเลยนะ
คุ้มครองเราอยู่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามาไหว้สถานที่อย่างนี้เนี่ยโอ้โหที่สุดแล้วคุณไม่ต้องเดินทางถึงต่างประเทศเลยนะ
อืม
ครบเซตเลย ที่สุดมากๆนะครับ ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เวลาอาจารย์มาไหว้พระหรือว่ามาทำบุญอะไรที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยอันดับแรกเลยนิสัยของอาจารย์จะต้องไปที่มุมวัตถุมงคลคือเกิดกิเลสเพราะว่าเป็นสิ่งที่ติดเนื้อติดตัวแล้วเป็นสิริมงคลเป็นขวัญเป็นกำลังใจแล้วก็เราได้ทำบุญด้วยอ่ะน้องก๊อฟเดี๋ยวมาดูว่า
อืม
เรามีวัตถุมงคลอะไรบ้างขอบอกว่าที่นี่เนี่ยฮิตพอที่สุดก็คืออันนี้เลยคุณผู้ชมครับนี่
พยันแล้วครับ
เป็นผ้ายันนะเป็นผ้ายันธงหลวงพ่อโอภาสีซึ่งเวลางานประจำปีเนี่ยเขาจะเอาธงเนี้ยแขวนติดรอบบริเวณวัดนะเพื่อประกาศเขตพุทธาวาสและที่สำคัญภายในธงเนี้ยนะจะมีครุฑแบกเสมาคืออะไรได้มหาอำนาจมหาบารมีตบะเดช
อืม อืม อืมอืม
สวยมากอันนี้เป็นของเก่าแล้วก็ บริเวณรอบพระยันจะมีบทสวดบูชาหลวงพ่อภาษีคืออิติสุขโตอาระหังพุทโธนโมพุทธายะ
อืม อืม
ปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหัง
อืม
ผืนละเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โหไม่แพง
ที่สุดน่ะคือซึ่งเราไปซื้อผ้าที่สำเพ็งมานั่งสกรีนคือก็ไม่ไม่ได้ไง
อืม ผ่านพิธีใหญ่เรียบร้อย
ใช่ที่สุดแล้วนี่
อือหือ
เก้าสิบเก้าบาทแล้วก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกผู้ชม
อืม
อันนี้ไม่มีขายที่วัดก็แจกนะนี่เป็นรูปหลวงพ่อโอภาสี
อืม อืมหือ
สวยไหม ที่สุดนี่ นะเป็นภาพเก่าแต่ว่าเอาขึ้นมาทำใหม่นะเพราะถ้าเก่าจริงๆเนี่ยเป็นหมื่นนะแต่นี่เขาทำขึ้นมาใหม่
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์อยากจะบอกคุณผู้ชมนะเวลามาวัดหลวงพ่อประสีแล้วเนี่ยคือชอบมากร้อยเดียว นี่ คุณผู้ชมครับนี่ แผ่นยันทองแดง นะใส่กระเป๋าสตางค์ก็ได้นะติดหน้ารถก็ได้
อืม
นี่เวลาผัวด่า เมียด่า
<laughs> ไม่ ไม่กล้าด่าเลยใช่ไหมอาจารย์
อ่าบอกกูมาไหว้พระกูมาทำบุญในสิ่งที่กูไม่ได้ไปกินเหล้า
<laughs> เออใช่
อ่าใช่ไหมแค่ร้อยเดียว
เอานี้ให้ดูเลยนะ
ถูก
หลักฐาน
เราจะติดตรงหน้าประตูบ้านก็ได้ที่เราเดินเข้าออกก็ได้
อ่า อืม
นะหรือว่าใส่กระเป๋าตังค์ติดในรถดีมาก
อื ม
ร้อยเดียวและอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เล็งเอาไว้แต่ก่อนเช่าเยอะต้องถามพี่เจ้าหน้าที่เขาเช่าเยอะ
ร้อยเดียว อืม อืม
อีนี่บ้าเช่านะนี่ เป็นเหรียญคุดแบกเสมา
อืม
ที่สุดเลยนะฮะ
อันนี้ดีไงครับอาจารย์
โอ้โหมหาอำนาจมหาบารมีรับราชกุกรับราชการดีมาก
อืมอืม อ๋อ
นะแคล้วคลาดปลอดภัยเงินทองโชคลาภคล่อง
โอ้โหครบ
และด้านหลัง เป็นยันสวัสดิกะ อันนี้ไม่ใช่ฮิตเลอร์นะเพราะอะไรว่าเอ๊ะฮิตเลอร์หรือเปล่าไม่ใช่ฮิตเลอร์ยันสวัสดิกะมันถ้าเปิดทิศเปิดทางเปิดบุญบารมีวาสนา
อืม เฮ้ย อืม อืม
อันนี้ หนึ่งร้อยบาทนี่
หนึ่งร้อยบาท
เมื่อปีห้าเจ็ด
อืม
คุณผู้ชมสามารถเช่าฝากลูกฝากหลานฝาก ญาติมิตรสนิทกันได้
อือหือฝากผัวฝากเมียได้ไหมครับ
นะฮะ ได้แล้วก็ธรรมดา
ได้นะ
ใส่เข้าไปในปากนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งที่นะที่อาจารย์อยากจะบอกมีหลวงพ่อทันใจเดี๋ยวอาจารย์
<laughs>
ไปเติมน้ำมันตะกี้เติมน้ำมันก๊าซถวายน้ำมันก๊าซเรียบร้อยแล้วก็จะพามาไหว้หลวงพ่อทันใจว่าศักดิ์สิทธิ์อย่างไรดีอย่างไรนะฮะ
อ่า ครับผม
คุณผู้ชมครับแล้วก็อีกหนึ่งสถานที่ภายในวัดหลวงพ่อโอภาสีเนี่ย
อืมครับผม
ซึ่งต้องพาน้องก๊อฟมาไหว้ตรงนี้เลยเพราะว่า
อ่า
ไหว้แล้วได้รวยทันใจได้เป็นเศรษฐีทันใจนะฮะ
อืม ใครอยากรวยต้องไหว้ที่นี่นะครับ
ใช่ ที่สำคัญตรงนี้ฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลวงพ่อทันใจซึ่งเนี่ยอยู่ตรงกลางที่มีฉัตรเนี่ยตั้งอยู่ตรงนี้บางท่านบอกว่าเอ๊ะหรือน้องก๊อฟเองถามอาจารย์ว่าทำไมจะต้องมีเสือเยอะ
อืม อืมใช่
เมื่อกี้ทางพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้ชอบเสือหรอกเสือจริงๆมีอยู่คู่นึงอยู่ตรงปากประตูเข้าออก
อืม อ่า
และทีนี้เนี่ยเขาทำการรื้อย้ายขนต่างๆเขาก็เอาเสือเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ ประชาชนคนเห็น ก็นึกว่าหลวงพ่อชอบเสืออ่า
<chuckles>
ก็เอาเสือมาไหว้กันมั่ง
อืม
นะนี่คือมูลเหตุจริงๆทางพี่เนี่ยเขาบอกว่าที่เจ้าหน้าที่แล้วบอกว่าถ้าเสือเนี่ยไม่เอาไปถวายวัดต่างๆ
อืม อ่า
เอ่อหรือตามสถานที่ต่างๆเนี่ยมีเป็นหมื่นๆตัว
โอ้โห
เพราะใครมาขอองค์หลวงพ่อทันใจแล้วเนี่ยขอไปแล้วก็สำเร็จ
ก็เอาเสือมาถวาย
นะ เอ่อก็เลยเอาเสือมาถวายก็เป็นมูลเหตุว่าทำไมเสือต้องถวายเสือเยอะอ่าอันนะ
อืม อืม
ก็ไม่ได้มีอะไร
อ่า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆถ้าเสือนะมันก็มีความหมายว่าเป็นเจ้าป่าเนาะเป็นอำนาจบารมีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมนะกับอาจารย์แล้วก็น้องก๊อฟเนี่ยเราสามารถนะอธิษฐานขอผ่านทางรายการได้คือขอพรหลวงพ่อทันใจนะเดี๋ยวเรามาขอพรกันครับ
อืมใช่ อืมครับผม ครับ
ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็น้องก๊อฟตรงนี้เนี่ยเป็นอีกสถานที่หนึ่งซึ่ง
ครับผม อืม
เราควรจะมาไหว้ภายในวัดหลวงพ่อโอภาสีนะเป็นองค์หลวงพ่อพระนอนหรือว่าพระพุทธไสยญาตินะครับอันเนี้ยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรามาไหว้ตรงนี้ดีมากนะไหว้เพื่ออะไรเราจะได้ความสุขความเจริญรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์เงินทองโชคลาภ
อืม
ยืดยาวใหญ่ๆโตๆนะอันนี้เนี่ยเราจะจุดธูปสามดอกก็ได้ห้าดอกก็ได้และที่สำคัญนะฮะ
อืม อืม
เราควรจะเตรียมน้ำเปล่ากล้วยน้ำว้าเป็นส้มนะมาไหว้ก็ได้
อืม อื ม มาถวายหน่อย
ใช่อันนี้เนี่ยเราจะได้ความอุดมสมบูรณ์ความเจริญรุ่งเรือง
อืม อืม
มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยาก
ไม่ไม่จำเป็นต้องวันอังคารมาไหว้ใช่ไหมนะอ๋อ
ไม่จำเป็นคือสามารถไหว้ได้ทุกคนเลย
อืม
นะซึ่งอาจารย์เกิดวันจันทร์น้องก๊อฟเกิดวันอะไร
ครับผม อาทิตย์ครับผม
เออเราก็สามารถไหว้ตรงนี้ได้เพื่ออะไรเราจะได้มีความร่มเย็นเป็นสุข
อืม ใช่เป็นสิริมงคลครับในชีวิต
ใช่อุดมสมบูรณ์ไง
ได้ครับ
นั่งกินนอนกินเอออันนี้นั่งกินนอนกินไม่ได้จะเป็นง่อยนะเดี๋ยวไปชมอีกสถานที่หนึ่งซึ่งอาจารย์จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปไหว้กัน
อืม <laughs> ได้
ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะเขาบอกว่าอา
ครับผม